สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ลุงพจน์ฝันอีกแล้ว รอบนี้ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งทอง เป็นล้าน แถมบอกเลขพร้อม งวดนี้นะครับ มาตามต่อกับลุงพจน์ งวดที่ผ่านมาลุงพจน์นั้นนะครับ ฝันว่าเจ้าที่มาบอกเลขเม็ดเดียวนะครับผม สามตัวเม็ดเดียวก็คือ 209 นะครับผม กะได้เข้านะครับ สำหรับคนตัดเล่นก็คือ 20 นะครับผม เพิ่นให้มาเม็ดเดียวเลยนะครับ งวดที่ผ่านมากับลุงพจน์นะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ ลุงพจน์นั้นว่าเจ้าที่นะครับ มาบอกเลขสามตัวนะครับ เม็ดเดียว สำหรับวันนี้นะครับ ลุงพจน์ได้ฝันแล้ว ได้ฝันว่านะครับ มีคนนั้นเอาเงินทั้งเงินทั้งทองมาให้เป็นล้านนะครับ แถมบอกเลขพร้อมนะครับ สองตัวนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ถือว่าเป็นงวดต่องวดนะครับผม กับลุงพจน์นะครับผม หรือว่าสิเอามาฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในรอบวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับผม กับความฝันนะครับ เรื่องราวความฝันของคุณลุงนะครับผม ในมื้อนี้นะครับผม เพราะว่าได้ถามนะครับ ไปหาคุณลุงนะครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น คุณลุงนั้นบอกนะครับ เม็ดเดียวเลยนะครับ คุณลุงว่าเม็ดเดียว เพราะว่าเจ้าที่นั่นเพิ่นมาให้เห็นนะครับ เพิ่นมาให้เห็นแล้วเพิ่นก็มาบอกเลขนะครับผม หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ อยากเบิ่งย้อนหลังนะครับ ของลุงพจน์นะครับผม ลุงพจน์ก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ ว่าเรื่องราวความฝันและก็ตัวเลขที่ว่าลุงพจน์เพิ่นให้นั้นเป็นไปมาจั่งใดนะครับผม สำหรับมื้อนี้คุณลุงได้ฝันแล้วนะครับผม ลุงก็ว่าฝันดีนะครับเนาะ ฝันดีนะครับ ได้เงินได้ทองนะครับผม ได้เงินได้ทองนั่นนะครับ กะบ่ปานใดดอก แถมให้เลขอีกพร้อมนะครับ คุณลุงว่านะครับผม สำหรับนะครับวันนี้นะครับ คุณลุงนะครับ ฝันว่านะครับ คุณลุงนั่นนะครับ ไปนะครับผม ไป คุณลุงว่าไปนั่นคล้ายๆว่ามันเป็นสนามนะครับ มันเป็นเดิ่น มันเป็นสนามกว้างนะครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันมีคนนั่นก็คนก็หลาย มันเป็นคล้ายๆสนามกีฬานี่ล่ะ แต่นั่นล้อมข้างนั่นเต็มด้วยป่านะครับ แต่ในชีวิตจริงนั่นถามว่าคุณลุงนั่นฮู้บ่ที่หม่องหั้น บ่ฮู้นะครับ คุณลุงว่าบ่ฮู้ว่าที่ในความฝันนั่นเป็นหม่องใด และก็บ่เคยไปมาก่อนนะครับ ลุงว่านั่นนะครับ มันเป็นเดิ่น เพิ่นว่ามันเป็นเดิ่นกว้างนะครับ เดิ่นกว้าง เดิ่นกว้างคล้ายๆเดิ่นสนามกีฬา สนามหยังสักอย่างนะครับ บาดนี้ก็พากันไปนั่ง เพิ่นว่านั่งใต้ต้นไม้ต้นหยัง ก็บ่ฮู้ว่านั่งเฮ็ดหยังเด้นะครับ รอบแรกนั่นบ่ฮู้ว่าพากันนั่งเฮ็ดหยัง บาดนี้ปรากฏว่า มีผู้หนึ่งนะครับ มีผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิง เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นสิประกาศนะครับ เพิ่นประกาศ เพิ่นเป็นคนแคระเด้ คนเตี้ยนะครับ สูงประมาณนี้ล่ะ ประมาณส่ำเอวนี่ล่ะ เป็นคนแคระ คนเตี้ยนะครับ สูงประมาณส่ำเอวของลุงพจน์นี่ล่ะ เพิ่นว่าผู้น้อยๆ เป็นผู้หญิง เพิ่นว่าหน้าขาวๆ เพิ่นว่าทาหน้าขาวๆ มาฮ้องนะครับ มาคล้ายๆว่าคนที่ว่ามานั่งถ่า หรือว่าคุณลุงนี่ล่ะ มานั่งถ่าใต้ต้นไม้สะลอสะแล พากันมานั่ง คือสิมานั่งถ่าผู้นี้ล่ะ เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็มาเว้าเลยนะครับ เพิ่นเว้ามานั่นเสียงกังวานคล้ายๆคือจั่งใส่ไมค์เลยเด้ เสียงแฮงนี่คล้ายๆว่าใส่ไมค์เลยนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิแจกเงิน แล้วก็แจกทอง มีผู้ใดอยากได้แน่นะครับ รอบแรกนั่นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิให้เงินนะครับ เพิ่นว่าสิให้เงินก่อน ไผผู้ใดสิเอา ให้ยกมือขึ้น ว่าซั่นนะครับ คุณลุงก็ว่า โอ้ย เพิ่นคือสิมาแจกเงินง่ายแท้ มันแม่นบ่ เพิ่นก็บ่ได้ยกเด้ รอบแรกนั่น บาดมีผู้หนึ่งกล้ายก เป็นผู้หญิงผู้หนึ่งนี่ล่ะ ยก ยกแล้ว เพิ่นก็เลยเอิ้นไปเอานะครับ เอิ้นไปเอา พอเอาแล้วเพิ่นก็ให้เงิน คือสิหลายหมื่นอยู่ดอก มันเป็นใบพันเป็นแหนบเลย เอาให้ผู้หญิงคนนั้น บาดนี้คุณลุงก็เลยว่า ห้วย เพิ่นให้อีหลีตั๋วนี่ บ่ได้ตั๋ว ว่าซั่น บาดนี้รอบสองเพิ่นประกาศอีกนะครับ เพิ่นประกาศว่าสิให้เงินอีก ผู้ใดสิเอา ลุงพจน์ก็ฟ้าวเลย เทิงยกมือ เทิงย่างไปหาเลย ย้านเพิ่นบ่เอิ้น ย้านเพิ่นบ่เห็น พอแล้วบาดนี้ลุงพจน์ก็ว่ายกมือ แล้วก็ย่างไปเอาอีหลีนะครับ ไปเอา เพิ่นก็ให้มานะครับ เพิ่นให้มาเป็นแหนบนะครับ คือสิหลายหมื่นคือกัน เป็นแหนบมา คุณลุงก็เลยเอายัดใส่กระเป๋าหลัง ยัดใส่กระเป๋าหลัง บาดนี้ เพิ่นก็ประกาศอีกบาดนี้ ว่าสิให้เงินนะครับ ว่าสิให้เงิน ว่าสิให้เงินอีก บาดนี้ก็มีคนยกไปอีก ย่างไปอีก คุณลุงก็ว่าอยากได้อีกแล้ว คุณลุงก็เลยย่างไปนำ เพิ่นก็เลยว่า บ่แม่นได้ละบ่ ไปหนึ่งหั้นนี่ ว่าซั่นนะครับ คุณลุงก็เลยยิ้มนะครับ ยิ้ม บาดนี้ก็เลยย่างออกมา พอออกมาแล้ว บาดเพิ่นผู้นั้นประกาศอีกว่าสิให้เงินกับให้ทอง เพิ่นละย่าง สิย่างหา สิย่างให้เอา ถืกชะตาผู้ใดสิให้ผู้นั้น เพิ่นว่าจั่งซี้ พอเพิ่นย่าง ย่าง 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 บัดก็มีคนย่างนำก้นไปตื้อ ไปตื้อย้อนว่าอยากได้เงินกับอยากได้ทองนั่น ก็บ่มีคนได้นะครับ บ่มีคนได้ บาดนี้พอย่างไปย่างไป เพิ่นก็ย่าง ย่างอ้อม อ้อมสนามนั่นแล้ว บ่มีคนที่ว่าเป็นตาให้ เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปในป่า คุณลุงก็เลยย่างตามบาดนี้ พอเข้าไปในป่านั่น พวกที่ว่าตามตื้อนั่น ก็มีแค่สองสามคน หลังจากย่างตามหลายๆนั่น เหลือแค่สองสามคนกับคุณลุงที่ว่าไปนะครับ พอไปฮอดแล้ว คุณลุงก็เลยว่านะครับ ขอเงินกับทองนะครับ ขอเงินกับทอง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นจากเป็นผู้หญิงแคระ เพิ่นกลายร่างนะครับ เพิ่นเปลี่ยนเป็นผู้ชาย คุณลุงก็ยังตะหงิดใจอยู่ เอ้า ยังหันเพิ่นคือเป็นผู้หญิงทาหน้าขาว แต่บัดนี้คือเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายแคระบัดนี้ เปลี่ยนร่างเป็นผู้ชายแคระ พอย่างเข้ามาในป่าแล้ว คุณลุงก็เอะใจอยู่ในความฝันนั่นนะครับ แต่ก็ย้อนว่าอยากได้เงินกับอยากได้ทอง ก็เลยย่างตามไป พอย่างตามไปแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยนั่งลงหม่องใต้ต้นไม้ มันเป็นป่านะครับ หลังจากเข้ามาในสนามนั่นแล้ว ในรอบข้างมันเป็นป่าเบิด พอเข้าเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า เพิ่นนั่งลงใต้ต้นไม้ เพิ่นก็เลยเอิ้นคุณลุงไป เข้าไป เพิ่นกำเงินนี่ยัดใส่มือนะครับ ยัดใส่มือ เพิ่นแบบ เพิ่นพันนะ พันเงิน เพิ่นว่ากำใส่มือนั่นนะครับ กำใส่มือล่ะ กำทองนั่น เป็นกำนั่น ยัดใส่มือนะครับผม ยัดใส่มือ พอยัดแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า รอบแรกก็ให้ไปแล้วเด้ เพิ่นว่าให้ไปแล้ว 50,000 พุ้นเด้ เพิ่นว่ารอบแรกนั่น เพิ่นจำได้เนาะ เพิ่นว่ารอบแรกให้ไปแล้ว 50,000 รอบนี้ก็เอาเงินไปอีกนะครับ ให้เงินอีก แล้วก็ให้ทองอีก พอให้แล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นให้เลขนำนะครับ พอเพิ่นยัดทองยัดหยังเรียบร้อยแล้ว เพิ่นบอกว่า 26 แล้วก็ 08 นี่เป็นคำเว้าสุดท้ายนะครับ ที่ว่าหลังจากเพิ่นให้เงินแล้วก็ให้ทองแล้ว เพิ่นว่า 26 กับ 08 พอหลังจากหั้นภาพผู้ชายผู้นั้นก็เสียไป ก็ปรากฏว่าคุณลุงนั่นมาคือจั่งมาอยู่บ้านเจ้าของนี่ แต่เงินนั่นกำอยู่ แล้วก็ทองนั่นก็กำอยู่ กำ เพิ่นก็เลยเอามาวางไว้ในพื้น เบิ่งทองนะครับ มีแต่ส่ำนิ้วโป้นี่กับนิ้วก้อย แล้วก็เส้นละบาท เพิ่นว่า ในความฝันนั่น เพิ่นคิดว่าตัวนี้คือสิขั้นต่ำคือสิ 10 บาท เส้นละ 10 บาท แล้วก็เส้นละ 5 บาท แล้วก็เส้นละบาท หลายเส้นนะครับ เรียงอยู่ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ เพิ่นให้มานี่หลายล้านเด้นี่ มูลค่าทองนั่นคือสิหลายล้าน เพิ่นว่า เพิ่นนั่งเว้าอยู่บ้าน หลังจากภาพมันตัดมาบ้าน แล้วก็เงินเพิ่นก็เอาวางลงไปบัดนี้ แต่เงินนั่นมีแต่ใบเก่านะครับ แบงค์พันก็แบงค์พันเก่า มีใบร้อยเก่า มีใบ 10 เก่า ใบ 50 เก่านะครับ เพิ่นก็เลยเอาวางไว้ เพิ่นก็เลยว่า อู้ มื้อนี้หมาน เพราะว่าเพิ่นให้เงินมานี่ คนแคระผู้นั้นเพิ่นว่าให้เงินมานี่คือสิหลายล้าน ว่าซั่น ในความฝันเพิ่นนั่น แล้วก็นี่แหละครับ เพิ่นก็เลยฮู้เมื่อตื่น ก็เลยเช้าพอดีนะครับ นี่ก็เป็นความฝันของลุงพจน์นะครับ ที่ว่ามาตามงวดต่องวดนะครับ เพิ่นให้เงินให้ทองเป็นล้าน แถมบอกเลขพร้อมสองตัวนะครับเนาะ ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ ตัวเลขที่ให้นะครับผมก็คือ 26 นะครับผม 26 และ 08 นะครับ แล้วก็สำหรับตัวเลขนะครับ ที่ว่าคุณลุงแปลเพิ่มก็คือว่าแปลจากเงินนะครับเนาะ ก็คือมีใบ แบงค์ 10 เก่า ใบ 50 เก่า หรือว่าใบ 100 ใบพัน คุณลุงก็เลยตีมาให้ก็คือ 150 นะครับผม 150 สำหรับตัวเลขที่ว่าแปลนะครับ หรือว่าตัวเลขที่ว่าท่านที่ว่าเพิ่นให้มานั้น 26 หรือว่า 08 หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ อยากได้สามตัวก็สามารถตีเพิ่มได้นะครับ สำหรับเรื่องราวความฝัน หรือว่าสิเป็นผู้หญิง หรือว่าสิเป็นผู้ชายที่ว่าเพิ่นเอาเงินเอาทองมาให้ เอามาใส่ข้างหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ข้างหลังก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับสิตัดสินใจนะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่คุณลุงนะครับได้นำเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณลุงก็ว่าเจ้าที่มาบอกเม็ดเดียวนะครับ สามตัวนั่นหางเดียวเลย ก็ได้เข้ากันตรงๆนะครับ สำหรับรอบนี้ฝันเห็นคนเอาเงินมาให้นะครับผม กับเงินทั้งทองนะครับ มูลค่านั้นคันว่าตีนั้นหลายล้านในความฝันนั้น แถมเพิ่นให้เลขมาพร้อมนะครับ ปานว่าสิเอาเงินเอาทองนั้นมาให้ไปซื้อเลขนะครับ ในความฝันนั้นว่าสิเอาเงินเอาทองนั้นมาให้ไปซื้อเลขก็ว่าได้ สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวย มันหมานสุผู้สุคน โชคดี ร่ำรวยเงินทองนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคน สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ